เด้อ
กระเป๋าใส่ไว้ในนี่มันจังบ่เปื้อน
อย่าพากันเอาออกมาเบิดเด้อ แนวอยากแนวกิน
มึงว่าเจ้าสิเอากระเป๋าเป้ลาคอสเจ้าติ
โอ้ย น้ำปลาหกแม่กิน
เอากระเป๋าข่อยนี่ไป เอาลาคอสมา ข่อยอยากไปเฮ็ดงาน
น้ำปลาหกนะคะ กลิ่นมะเร็งเต้งออกเลยนะคะ
ทีมงานเก็บเห็ด
ใช้แก้วบ่มีหลายเด้
เข้าป่าบ่ทันได้
มึงอย่าบอกว่าลืมแก้วเด้อ
เข้าป่าบ่ทันได้
เอ้ย อีหลา
เข้าป่าบ่ได้มันมืด
มันมืด มาแต่เช้าโพด
อุ้ย มันเริ่มแจ้งแล้ว ฟ้าวกินเร็วๆ
ยังมามันแจ้งแล้ว อย่าไปเหี่ยวหันเห็นอยู่
เห็นไหม
เห็น เห็น
โอ้ย มัน
เอา
พ่ออย่าแกะหลายๆเด้อ แนวอยากแนวกิน
ช่องยายแอลเลดี้ปลาร้าเด้อจ้า ช่องนี้
สวัสดีจ้า จ้า สวัสดีจ้า กินข้าวเช้าก่อนเข้าป่า
ตัดออกได้จ้า
ข้าวผัด อ้าว
เอาข้าวผัดจ้า อันหันซ้ายหันขวาบ่ฮู้สิเอาหยังมาข้าวผัด <laughs> มันก็สั่นสิ
ตำกัน
โอ้โห
แก้ว
เอาแมง
เอาหนึ่งข้าวเหนียวละ
นี่ข้าวเหนียวเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อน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 
ฮ้อนหมด
นะคะ เอาไว้ ฮ้อน เดี๋ยวดูก่อน พี่ชิมก่อน ไม่รู้มันสุกหรือเปล่านะ <laughs> รสชาตินะ
นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นน้อยๆ เอาเจาะ โอ้ย นั่นนั่นนั่น เห็ดเซบแล้วเนาะ
ไปเบิ่งกันนะ โอ้ย แต่หาใครหาหมู่มัน หาหมู่มัน แม่นไปใช้ไม่จะลูก
จัก มันห้องก็ขึ้นมั้ง อยู่ในอัน ได้หาได้เห็ดล่มกับเห็ดไอ้เซบดอกหนึ่ง แล้วตัดขาก่อนพี่น้อง โอ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย กำลังขึ้น
มันพอเห็ดมันบ่ปากบ่เบา
อันยายแอลเลดี้ปลาร้า
เลดี้ปลาร้า
เนี่ย
บ่ได้เห็ดจักดอก
เห็ดเอาเนาะ <laughs> ขันเว้า บอกกับเฮาอมๆ พันได้เห็ด
โอ้ย เห็นดอก
นั่นนี่ดอกหนึ่ง นี่ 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 สองดอก ว้าย มีสามดอก โอ้ย บ่แม่น สองดอก สองดอก โอ้ย โอ้ย กูนะ โอ้ย
โอ้ย มันหัวจัก
นั่นยายแอล หาเบิ่งหนูแม่นบ่
ไอ้นี่คือตาดีแท้
ฟังนั่นแม่นบ่ ให้เห็ดอีหยัง
โอ้ย หามันเลย
แม่นบ่
มาเบิ่งเห็ดเบียร์ พันเห็ดอีแท้จะคว้างเอา
เอามันหันมาเห็นพอดี
มันยังดำๆ นี่
ดอกน้อยๆ เอาเจาะไอ้แจะ
ไม่พี่ยกก่อนเลย ฉันยกตะเหลาอยู่หันหลังไปเก็บเห็ดเด้อ เอาเลยค่ะ
บรรยากาศป่า ฟ้าครึ้มคัก เดี๋ยวฮอดแต่บ่เห็นหยัง สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าป่าเด้อจ้า มาเก็บเห็ดนำกัน กับช่องแม่ว่านะ โอ้ย ก้มคักก้มแน่ อันนี้อีหยัง โอ้ย งาหักไม้หาคน มีแต่เห็ดแดง พ้อแต่เห็ด ว้าย นี่ได้ดอกหนึ่ง ว้าย ว้าย ว้าย
เห็นเห็ดดีแท้ว่าเอ็ด
ว้าย นั่น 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 ดอกงามงาม นั่น เร็ว ว้าย
ใส่เบิ่งงาม
นั่น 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 นั่น
ให้เบิ่งนำแน่
กำลังสวย
ว้าย คือผู้งามแท้
กำลังสวย กำลังสวย โอ้ย กล้องเหี่ย อ่ะ
ว้าย เฮ็ดจังได๋คือผู้ฮ้ายแท้
ไปตัดเอา
เฮ็ดอุ้มลุ่มอยู่ นำหมู่นี่บ่มีติ หมู่มันแดง โอ้ย
โอ้ย ผัวข่อยได้กินทอดไข่แล้ว
คือว่าออกหลายๆ นำกันหลาย
ได้กินทอดไข่แล้วจ้า คุณสามี สามีจองทอดใส่ไข่ว่ะ ป๊าด เห็ดอีหยังนี่ เพิ่นเอิ้นเห็ดอีหยังวะนี่ พุ้นน่ะ เต็มต้นไม้ หาเห็ดย่างไปย่างมา พ้อหนทางว่ะ ว่าจังได๋ทีมงาน ทีมงานว่าได สอดถนนเสย <laughs> พี่น้อง ย่างเข้ามา เบิ่งดูแล้ว
โอ้ย พี่น้อง เห็ดดำเกาลัดงามงาม ดอกบักแห้ง
ผัวอีแม่
เห็ดอันเซฟดอกดำๆ ไหมล่ะ
อยากจะหา
ใส่ละหมู่มันแม่ม ปาด เตะจังบาทขนาดนั้น
โอ้ยแม่
คนดวงดีไปขี่กับพ่อเห็ดเพิ่น
โอ้ แต่ว่าหนอนว่ะ
หนอนสิ
เออ หนอน
เสียดาย
ได้แต่ดอก สงสัยได้แต่ดอก ได้แต่ดอกอีหลี ฉันไม่กินจ้า รู้จัก สีแดงมันจะเป็นสีแดง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เฒ่าแน่จักหน่อย มันจะเป็นสีแดงเห็ดน้ำหมากน่ะ ทั้งชมพูทั้งแดง ว้าย หนอน เราจะเอานี่มันออก มันเริ่มเฒ่า
เดินตามเสียงมิ้นมาแหละ ย่องย่องตามเสียงมิ้นมา
ได้อยู่จ้ะ ไป นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง นี่จ้า ดอกหนึ่ง พ้ออีกแล้ว สวยๆเลยจ้า สวยๆจ้าพี่น้อง เพีย แต่ว่าถืกกินแล้วนิดนึง บ่เป็นหยัง เฮาแบ่งกันกิน แต่ว่า ว้าย มีหนอน บ่เป็นหยัง ได้คือเก่า สวยๆจ้ะ ไป หาต่อ เห็ดบ่ค่อย ยังบ่ทันได้ออกหลาย ออกห่างๆ โอ้ย นี่ ดอกหนึ่งถืกอันนั้นกิน ถืกทากกิน อันนี้เป็นสาน้ำ โอ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ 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 นี่ดอกหนึ่ง ว้าย สวยๆ สวยๆเลย ตัดขาเห็ดดอกนี้ก่อน จ้ะ ว้าว งามงามงาม ไปทางใดล่ะเนาะหมู่นี่เนาะ เสียดายจ้ะ เฮาบ่ตัดออกหลาย เฮามาไกลนะ หาต่อจ้ะ อันนี้เห็ดหนังแกะหรือว่าเห็ดหนัง โอ้ เห็ดหนังไก่ เป็นเส้นเป็นสายเลยพี่น้อง จ้ะ พู้นน่ะ พู้น บ่เอา บ่กล้ากิน บ่เคยกิน เห็ดหนัง ฮะ โอ้ย หมวกส้ม โอ้ย ทาก ว้าย จุกกระดุย นักกระเดียม
หมวกส้มมันเห็นง่ายเด้อล่ะเนาะ
งามๆ
มันออกเป็นหมู่ได้ดอกส้ม ของละสามสี่ดอก
ดอกหนึ่งพี่น้อง แต่ว่า โอ้ย เพิ่นเฒ่าแล้ว เอาเพิ่นวางไว้ซะ เพิ่นเฒ่าแล้วบ่เอาเพิ่น โอ้ย เห็ด ใส่ละ เห็นอีกดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง เอ้ย โอ้ย งามอยู่ โอ้ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ใช่ละ หมวกน้ำตาล แซ่บคือเก่า เห็นตอไม้ว่าแม่นอันหัวเห็ด โอ้ย เอาอีกแล้วจ้ะ เห็ดผึ้ง หมวกส้ม โอ้ หมวกส้มว่าซั่น อัน หมวกน้ำตาล ขาลายหมวกน้ำตาล สี่ดอก ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง แซ่บคือกัน เอาเบิดเฮามาไกล โอ้ย ลุกยากแท้บุ หามึงก่อน โอ้ย นี่จ้ะดอกหนึ่ง โอ้ย โอ้ย พ้ออันนั้น พ้อแมง จ้ะ หามีดก็ได้ โอ้ย พี่ดอกหนึ่ง
ไปเบิดเลย
ป้าดอกเนี่ย เอา กิ่ง ว้าย ทาก โอเวอร์แมน ว้าว โอ้ย อัน โอ้ย ทาก อีพ่ออีแม่ นิมัส ลิมัส โอ้ย พอได้แกงหน่อยนึง ไปพี่น้อง เมือบ้านเฮา กลับบ้าน กลับบ้าน ได้พอ โอ้ย ได้พอแกงแลงนี่ล่ะ ได้เท่านี้ล่ะ ฮะ พอได้แกง ไปจ้ะ โอ้ย ไม้ได้สิแย่จ้ะ ไปจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้พอไปส่ำนี้ ปุ่นทีมงาน ทีมงานบูปลาโคขวก